มื้ออาหารกลางวันสุดพิเศษของน้องๆนักเรียนกันเลย
มามา
นี่นะคะหมูกระทะพิเศษ
เอาเรื่องอะไรจ๊ะ วันนี้
เอาเรื่องงานก่อน
จริงๆนั่งย่างกินกันสนุกที่โรงเรียนเลยแถมของหวานนี่ก็เป็นไอศกรีม
เอาเรื่องงาน
มื้อนี้ค่ะ ได้พระครูธรรมธรประกาศสิทธิชุติมุทโรเจ้าคณะตำบลเหนือมือมาเป็นผู้สนับสนุนน้องๆบอกกินอร่อยถูกใจมาก
เรื่องงานเอาสามใบมาเลยค่ะอธิษฐานตั้งจิตจับมือซ้ายนะคะ สามใบขอดูเรื่องงานจ้า อุ้ยงานดีแม่ ใบแรกก็ขึ้นมาเลย ใบแรกขึ้นมาเลยนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ
มื้อนี้หมูกระทะมื้อหน้า
King of Pentacles นะคะ Judgment ขึ้นมาเลยใบที่สองการงานดีมาก
ชาบูปิ้งย่างต้องเข้าแล้วนะคะท่าน และสเก็ตข่าวส่งท้ายไปดูพิธีเปิดงานที่แบบสวยสวย
แต่ไม่ค่อยมีความสุขห้าถ้วยขึ้นมาเลย
แต่
การงานช่วงนี้งานเยอะ
ขัดใจช่างภาพเอาเรื่องอะไรไปกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
งานเยอะเงินเยอะ งานเพิ่ม
ในงานแข่งขันทักษะวิชาการสู่ความเป็นเลิศประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีโครงการผลงานของนักเรียนมาแสดงกันเยอะเลยค่ะ
แต่ไม่ค่อยมีความสุขกับงานที่ทำเป็นการบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออ้อนวอนอยู่ที่ทำงานแล้ว มีเกณฑ์การไปขอ มีเกณฑ์การจะได้ในสิ่งที่ไปขอเรื่องของงาน
และไฮไลท์อยู่ที่พิธีเปิดงาน ที่พอเปิดงานแล้วเนี่ยก็จะมีฟองสบู่พ่นออกมาเพื่อจะได้มีบรรยากาศที่แบบดูสวยงามแต่งานเนี้ยดูแล้ว
อาจจะอยากได้เงินเพิ่มในเรื่องของงาน หรือในช่วงนี้ ไม่ค่อยพอใจกับงานที่ทำอยู่มันไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ในตอนนี้แต่ดีเพราะว่าการเงินขึ้น
ฟองสบู่จะเยอะไปหน่อยก็เลยเป็นปัญหาในการหามุมถ่ายภาพของช่างภาพแต่ละคนค่ะ
งานจะได้เยอะอยู่ไปของานได้เยอะแยะงานก็จะได้เยอะขอเงินก็จะได้เงิน ตอนนี้เงินกับงานมาพร้อมกันช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสามารถทำได้เลย ห้าถ้วยอย่าไปเสียใจ ถ้าสมมติงานสายนี้มันน้อยหรือมันอะไรเดี๋ยวมันจะมีเข้ามาเยอะกว่าเดิมไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเข้ามาเพราะว่ามันการเงินมันขึ้นอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้อ่าเหมือนงานที่ขอหรือร้องขอจะได้อย่างที่หวังเพราะเดี๋ยวเขาจะตัดสินเดี๋ยวเขาจะยื่น
นี่แหละค่ะเป็นพิธีเปิดงานที่สวยแต่อย่างที่บอกว่าขัดใจช่างภาพหามุมถ่ายยากจริงๆค่ะแล้วพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวสวัสดีค่ะ
คำขาดจะได้รับฟังข่าวดีจะเป็นข่าวดี ในเรื่องของการงาน อ่าได้เงินเยอะเนี่ยคิงถือเหรียญช่วงนี้สามารถหยิบจับอะไรก็จับไปเลยขายไปเลยเป็นเงินเป็นคำ
จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องรอยรักรอยบาปและนางชฎาเป็นรายการต่อไปนะครับ
ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทรัพย์ คิงถือเหรียญกษัตริย์ถือเหรียญกษัตริย์ถือเงินการเงินไม่ห่วงเงินเข้ามาเรื่อยๆ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะธรรมาธิโปจะ
เงินเข้ามาเรื่อยๆห่วงแต่เรื่องสุขภาพจิตใจช่วงนี้อาจจะ
อนุธรรมจารีควรประพฤติธรรมให้พอเหมาะพอดี
ถดถอยสิ้นหวังอาจจะอยากออกงานหรืออยากโยกย้ายหรืออยากเปลี่ยนแปลง
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพการแข่งขันวิ่งระยะทางไกล ในทะเลสาบเกลือซาลาเดอูยูนีของโบลิเวียครับ
หรืองานอาจจะน้อยหรือไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะอยากไปที่ใหม่ที่อื่นหรือรอคำตัดสินในเรื่องของการงานอยู่
อยู่ห่างจากกรุงลาปาสเมืองหลวงไปเกือบสามร้อยกิโลเมตรถือเป็นทะเลสาบเกลือที่มีความสวยงามและมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
อืมใช่ไหม
ลาไปพร้อมภาพนี้ครับสวัสดีครับ
เธอรออะไรเธอไปบนบานอะไรไว้
สวัสดีค่ะ
เธอไปขออะไร
<laughs> ก็ของานนั่นแหละ
<laughs>
ขอเงินด้วย
เออเงินกับงานมาพร้อมกันเออเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนสิ้นหวัง อารมณ์สิ้นหวัง อ่าอารมณ์มันยังไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองหวังแต่จะได้เร็วๆนี้ เออไปของานใช่ไหมอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นดีมากไพ่ของการงาน Judgment ขึ้น คำตัดสินคำอวยพรสิ่งที่ร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยชัยจะได้ห้าถ้วยเป็นความคิดของตัวเองขอให้ลุยขอให้สู้อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังอย่าคิดว่าอุ้ยมันพังและมันน้อยและมันไม่ได้และมันได้มันยังได้จ้านะมันยังเป็นงานมันจะเป็นสิ่งดี เป็นสิ่งดีมั่นคงอย่าคิดอะไรมากลุย รวยเลยอันนี้ลุยเงินเยอะ อืม